เออนะคะทุกคนมันจะเป็นหอมบัวนะคะปลูกไว้กินครอบ
อันที่ว่าเขาเจ้าติดน้ำเหือยาวนะ
แจ็คเหือ เหือเหือละเออเหือห่างยาว
เหือ เออเหือหางยาวแหละ บ้านโตเพิ่นใจน้ำงืมหดสวน
อยู่พี่ อยู่พี่เพิ่นใส่น้ำ
ค่ะแม่ไปไว้บ้านตัวนี้ อยากใจดีเนาะ
นี่ค่ะบรรยากาศอันนี้เพิ่นจะเฮ็ดอันนี้เพิ่นเฮ็ดนานะคะทุกคน ผู้เฮ็ดนาผู้เฮ็ดสวนผู้เฮ็ดไร่อ้อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มารับจ้างตัดอ้อยเป็นหัวตันนะคะ
น้องจะไปกินน้ำเหรอ
บรรยากาศแบบบ้านๆเราเลยนะคะ บ่กินรถละ ตอนนี้เอาเอาเอา <laughs> ตอนนี้เราก็เดินทางกันต่อนะคะทุกคน วันนี้เราก็ไปปล่อยน้ำใส่สวนอ้อยแล้วนะคะไปจอบดูอ้อยที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไป ปล่อยน้ำใส่นะคะทุกคน นะคะน้องสาวกำลังเดินไปเลยนะคะพอดีเราขึ้นอ้อยอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ไป จอบดูน้ำอ้อยนะคะว่าน้ำอ้อยของเรามัน เป็นไงบ้างนะคะ ว่าน้ำมันทั่วหรือเปล่านะคะ จะพาน้องสาวไปเปิดน้ำใส่อ้อยก่อนนะคะทุกคน โอ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วล่ะ <laughs> นี่ มันเป็นดอกนิ้วนิ้วป่านิ้วหนาม นิ้วหนามแท้ๆนี่แหละใจ ดอกมันสีดอกใหญ่ๆแล้วก็หาก็เคยเห็นบ้างมาอยู่นี่แหละเพราะบ่เคยเห็นดอกนิ้วอันนี้จะเชื่อ ดอกใหญ่ๆนะคะทุกคน นะคะทุกคน น้องสาวเมืองนะคะบ่เคยเห็นนะคะ ดอกนิ้วอะไรมาดอกใหญ่ขนาดนี้นะคะ จีก็เพิ่งมาเห็นอยู่ที่นี่แหละค่ะเอา เดินนำป่าอ้อย นี่ค่ะบรรยากาศตามบ้านๆเรานะคะทุกคน ตัดอ้อยอันนี้เพื่อนก็ตัดอ้อยเป็นตันนะคะ ตันละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าแก่ด้วยก็ประมาณตันละ สามร้อยเจ็ดสิบนะคะ
อันนี้มันเขาสวนอ้อยมันเอื่อย
เออ
นัดกับ
โอ้อันนี้ของลุงลานตัวนะ
ว่าจ้า ไปทางไหน
ไปทางนั้นไปทางนั้นไปทางนี้ อหย่างที่เอาอย่าง บอกอ้อยสิบบาท หนึ่งไป
แซม
นี่คือบรรยากาศนะคะ เดินนำใบอ้อยนะคะทุกคน ลื่นมากเลยนะคะ ต่อสูง ต่ออ้อยสูง ดอกจานก็บานแล้วนะคะทุกคนสีส้มสีส้มเลยนะคะนะคะบรรยากาศอยู่บ้านเรานะคะจะมีต้นกล้วยนะคะบรรยากาศบ้านๆเลยนะคะข้ามทุ่งนี้ไปก็จะเป็นอ้อยตีที่ตัดเพิ่งเสร็จนะคะมีไร่มีนาอย่างนี้มาหาขุดกระปูนะคะทุกคนหาขุดปูมีรูปูด้วยนะคะ
เด้อ
เนี่ยอะไรไปหาแถวนี้แหละ
ไม่มีที่หอยมั้งนะ
หอยบ่มีมีแต่ปูเดี๋ยวจะพาไปย้ายน้ำอ้อยนะคะดูน้องสาวเดินไปนู่นอึ๊บอันนี้จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ
เนี่ยนะ
นะคะอันนี้จะเป็นบรรยากาศบ้านๆของเรานะคะนะคะเนี่ยใจท่อน้ำนะใจเนี่ยย้ายน้ำนี่แหมเออเอาปิดให้ยัง
สบายดี ตอนนี้เราก็มาฮอดสายยางน้ำท่อน้ำที่ว่ามาปล่อยเข้าสวนสวนหยังเกาะ
ลาดน้ำอ้อย
สวนอ้อยแม่มาเพิ่นเอิ้นค่ายคือปล่อยน้ำให้มันซึมไปตามห้องน้ำแม่นบ่
อืม
เอาแค่มาปล่อยก่อนแดดสิมา
อันนี้ก็คือน้องสาวจะมาย้ายน้ำนะคะทุกคนน้ำก็คือน้ำก็นู่นน้ำมาจากเป็นน้ำบาดาลนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะมีตัวช่วยด้วยนะคะทุกคนน้ำออกแหงบ่ใจไหนถอดได้บ่ล่ะ
โอ้
หุ่น
ยข้ามนี้
หลุดอยู่หุ่นหุ่นหลุดอยู่หุ่น
มาให้กบตกใจใส่น้ำเราไปใส่เบิด
<laughs>
มือ
ลากไป
ไม่เสียบุกเกิดต้องมันที่ซุ่มดีเด้อ
ฮะ
ที่ซุ่ม
ซุ่มแล้วไอ้อันเปิดใส่แต่เช้าละเด้อยู่ทางนี้ยังบ่ทันซุ่มนะคะน้องสาวเรากำลัง
ต่อ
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 ต่อท่อนะคะต่อท่อต่อท่อน้ำนะคะขยันมากๆเลยนะคะทุกคน
เนี่ย
เออน้ำใกล้สีเสาออกแล้วแต่เละดิ
บทสภาพ
อ่ะต่อไปได้บ่ต่อได้บ่น้ำชีดชนะดิ
ทำนี้ที่มาซีดยอด
คุณในมองนั้นมันหลุดบ่แม่นบ่เสียงโกโจกอยู่อันนี้ข้างในนี่พูดได้ป่ะหลุดป่ะเนี่ยนะเห็นป่ะมันเปียกๆซุ่มๆเนี่ยนะหลุดบ่
อ๋อ
เละไปเลยทีลุก <laughs> ว่าตายตาย
ได้ว่าทำนี้บ่
ฮะ
ได้ว่าทำนี้
เออ
มันนกกระไดเพิ่นอยู่ใส่
คุณเด้
ไปเบิ่งไป
ไป
คือว่าเขาเห็นสายไฟเนี่ยอยู่ไหนใส่
โอ้เขาไม่ได้ใช้สายไฟดอกเขาไม่ได้ใช้ไฟ
เบิ่งดิ นี่ตัวเบาๆ
เละไปเบิดเลยตัวนี้น้ำมันซึมไปหมดเลยตัวนี้
โอ้ย
เปียกแล้วไม่ใจต้นมะขามเป๋น่ะ
มันก็มีมากมันก็บ่เขือเขือประตู
อืมมะเขือเขือประตูแช่น้ำเลยแต่นะเราต้องเปิดน้ำแช่ใส่ติ
ประตูไปใส่สิ
โอ้บักแข้งกับบักงาม
ไม่งามไม่งาม
ๆมันจะเป็นมะเขือเคียนะคะเนี่ยมะเขือเล่นน้อยไอ้หมูบักแข้งงามแท้ใจนี่เป็นบักแข้งนะคะทุกคนนะบักแข้งหมากงามมากเลยค่ะอันนี้จะเป็นต้นกระท่อมนะคะอันนี้จะเป็นกระท่อมนะคะ ทุกคนกระท่อมใบเขียวๆนะคะนะคะนี่จะเป็นต้นกระท่อมเนี่ย
บ้านหอมพุทธคือบ่หด
จากเหลือ
ผักปลอดสารพิษ
นี่หอมบัวตัวนี้หอมบัวประตูตัวนี้
ผักปลอดสารพิษ
อืม
บ่ได้ฉีดยา
กำลังเก็บเก็บหญ้าออกจากผักอยู่นะคะทุกคนนั่นจะเป็นหอมบัวนะคะปลูกไว้กินครอบครัวนะคะ
บ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใช้แต่ฝุ่นขี้ไก่
แบบพอเพียงนะคะทุกคน แบบพอเพียง ใส่แต่ผุนบ้านนะคะ
มีหอมปลอมเฉยเห็นแต่ผู้ตู้หดบ่เคยจะเข้ามามีแต่มาเก็บไปกิน
<laughs>
เห็นแต่เราหดน้ำแต่บ่ฮู้เลย
อันนี้อันเป็นหัวข่าตัวนี้ข่าแล้วปลูก
เอาเดี๋ยวนกสายไฟ
สายไฟหยังอันนี้ไฟเพิ่นต่อลงอันบ่อบาดาลตัวนั้นน่ะ
ก็สายไฟแต่เขาบ่เห็นเป็นนี่ไฟมาใช่
นี่
ฮะ
ไฟน่ะนี่เพิ่นใช้พลังงานแสงอาทิตย์เด้ล่ะแผงโซลาร์เซลล์ดิ
โอ้แม่นวะ
เออ
ไฟฟ้าช็อตบ่
โอ้ยจากแล้วบ่รู้แล้วนี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ได้ใจนี่เพิ่นใช้
โอ้บ่ได้เสียบเสียบไฟฟ้า
บ่บ่ได้ใช้ไฟฟ้าแบบเพิ่นใช้พลังงานแสงอาทิตย์
เป็นแบบดอกไฟดอกไฟอันดอกไฟโซลาร์เซลล์ใช่ปะโซล่าวะโซล่าวะเซล่าวะโซล่าวะ
เออ เออ โซล่าโซล่านี่แหละ
โซล่าวะ
โซลาร์เซลล์นี่แหละโซล่าหรือเซล่าเนี่ย
อยู่นำหนทางอะนะแม่นบ่นี่
หนทางเพิ่นไฟใต้ดินนี่ล่ะ
บ่เคย บ่เคยเห็นแต่อันน้อยๆ
นำถนนหนทางเพิ่นที่ว่าเราขับรถผ่านมาเป็นสายไฟใต้ดินนี่ล่ะ
บ่อยู่เรือนอยู่บ้านโตก็มีแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮาเฮ็ดเป็นเปี้ยงแนวนี้แหละ
โอ้ เออนั่นแผงโซลาร์เซลล์
ยามมื้อสวยแล้วมีเปี้ยงอันนี้แล้วยามมื้อแลงก็เห็นไฟดอกไฟหุ่งนำหนทางแต่บ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้
อืม อืมอันนี้เพิ่นใช้กับเกี่ยวกับอ่าการเทศอ่าการเกษตรหรือว่าตามที่ว่าแหล่งบางที่บางพื้นที่ให้นาเนี่ยเพิ่นจะบ่อาจจะบ่มีไฟเข้าถึงอย่างซี่นะเพิ่นก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์เอออันนี้ก็มูลค่าสามหมื่นกว่าเด้นี่
บ่ได้เสียบไป โอ้คักเด้เนาะ โอ้ โหแพงแท้เอาแล้วมาไว้ซิเขาเจ้าบ่ลักว่ะ
บ่แล้วบ่มีอยู่พี่เพิ่นบ่รักของกันเด้ล่ะ
เอามาไว้ซิเขาเจ้าบ่มาลักแกะเอาว่ะคันมันเพ
อันนี้มันอยู่นาเฮาเนาะอยู่นาเฮาเฮานอนเฝ้าอยู่ข้างบนก็เป็นเป็นคนนอนเฝ้า
บ่เคยเห็นแล้วอยู่บ้านโตเพิ่นใช้แต่น้ำงื่มเนาะรดสวนคำว่ารดสวนเพิ่นก็ใช้เป็นจักรจักรรถอีต๊อกหรือว่าจักร
อืม
Honda จักรรุ่นน้อยๆตะกี้หั้นน่ะ
อืมใส่น้ำน้ำมัน
เป็นจักรอิหยังเกาะ จักรอันที่ว่าเขาเจ้าติดนำเรือยาวหั้นนะ
จักเหือ เหือเหือละเออเหือห่างยาว
เรือ เออเรือหางยาวแล้วจักรแนวนั้นแหละ
อืมเอาใส่หมวก
เพิ่นก็มาเพิ่นก็มาซื้อปั๊มใส่
อืม
ปั๊มดูดน้ำหั้นนะ
อืม
แล้วเขาเจ้าก็เอาสายยางรด
อืม
ก็เห็นแต่แนวนั้นแหละบ้านโตเพิ่นใช้น้ำงื่มรดสวน
อยู่พี่ อยู่พี่เพิ่นใส่น้ำบาดาลนี่น้ำบาดาลเพิ่นเจาะ
ถ้าว่าน้ำบาดาลน้ำบาดาลหรือว่าน้ำสร้างบ้านเราที่ว่าเอาขึ้นใช้ในชีวิตประจำวันก็มันก็มีไดเนาะเสียบไฟฟ้าอันนั้นน่ะ
อืมเสียบไฟฟ้า
แต่มันบ่มีแบบแบบจั่งใดเกาะอันนี้เพิ่นเอิ้นหยังเกาะ
แผงโซลาร์เซลล์
เออแผงโซลาร์เซลล์
พลังงานแสงอาทิตย์
ยามมื้อสวยเพิ่นไดได้แต่ว่ายามมื้อแลงไดบ่ได้บ่
ถ้ามีหม้อเก็บไฟก็ได้ได้เบิดมื้อเบิดคืนแล้วล่ะอันนี้เพิ่นบ่ได้ใช้หม้อเก็บไฟเพิ่นใช้แค่มีแสงอาทิตย์ขึ้นมาแล้วมันก็ใช้ได้เลยโดยบ่ได้เออโดยบ่ได้เสียเงินต้องเสียค่าไฟแบบเนี้ย
เพราะว่า ใช้ได้ตลอดเลยเนาะ โอ๊ยอยากได้ไปไว้บ้านเราเด้โอ้ หดน้ำสวนก็ได้บักหลายตอนเนาะ
เออได้แล้ว
เห็นแต่ผู้ตู้เราหดซุมื้อซุมื้อนึกว่าเราเสียบใดเราบ่ได้ย่างเข้ามาเบิ่ง
อืม ดีแล้วเราเห็นนี่แหละแผงโซลาร์เซลล์นี่แหละ
ป้าใดได้บักหลายพุ่นน่ะน้ำเราน่ะ ส่วนจะว่าเป็นสิบปลายไร่สาวไร่ก็ใช้น้ำอันนี้หด
อืมใจ ใจแล้วก็
เป็นตาสะออนแท้ว่า คันแม่นไปไว้บ้านตัวนี้โอ้ยอยากได้เด้เนาะ คักๆๆสุดยอดเลย คักอีหลีป้ามือดำ
เอาเฮ็ดเวียกเนาะก็เฮ็ดมันขาวมันก็บ่ขาวเลยเนาะ
พู้นน่ะ
เออ
เราไปจับท่ออะ
<laughs> จับท่ออันนี้
คักๆๆ
อู้ ไป
ตายตัดอ้อยเบิดมือหาก็เห็นนี่หว่า
เออ อันนี้พอละ ว่านผักกาดอีกทีนี้
โอ้ยนี่อนุมาเบิ่งอยู่พี่นะ
อันนี้อู้มีฮอตใบอันบัวละพาตัวเนี้ย
เออ พี่นามาเบิ่งอันนี้พี่นะ อันนี้มันไดน้ำมันนิ่งนุ่มเนียบนุ่มเนียบอย่างนั้นนะ
เออนั่นแหละ
มันไดน้ำเป็นกิโล
เป็นพลังงานนี่ละมั้งเออก็บ่ฮู้คือกันเออก็หาก็ได้ย่างมาเบิ่งพร้อมกัน
สดคือกันได้นี่เฮาว่านี่
ซอสว่ามูลค่าไฟเท่าใดเนี่ย
เอาแม่นวะ
ซอสคือกันนั่นล่ะ
ปานนั้นจะเพื่อเฮาไปเรือนำแผงโซลาร์เซลล์นั่นเนาะ
เอาอันนั้นแผงโซลาร์เซลล์มีต่างหากเนาะ พี่ลองมาจับสายไฟอยู่นี่ก็ซอสคือกันนั่นแหละ
เก็บไฟฟ้าได้แฮง
อืม
บนอยู่ลุ่มนี้มีไดว่ะ
จากเออก็บ่รู้คือกันก็น่าจะมีนะ
โอ้ไฟแฮงเติบเนี่ย
นี่นี่แหละ อันนี้คือบ่อบาดาลเลยเนี่ย
ก็เลยเฮาคิดว่าประตูใช้ไฟฟ้าโหด
ความลึก ความลึกอยู่ประมาณห้าหกสิบเมตรได้เนี่ย
ถ้าไฟฟ้าดับบ่ยากเนาะได้น้ำอาบเนาะ
เออถ้ามีแสงไฟอะ
บ่คันอันอนกคันมีแนวนี้ก็ดีได้แล้วเราไปซื้ออ่างเก็บน้ำหั้นนะ
เออซื้ออ่างเก็บน้ำมาใส่
อ่างอ่างเก็บน้ำสูงๆแบบอยู่อันบ้านโตหั้นนะ
เออ
สูงๆหั้นนะตุ้ยๆใหญ่ๆน่ะอันเพิ่นเอิ้นหยังเกาะ
เออ ก็อ่างเก็บน้ำนั่นแหละ
อ่างเก็บน้ำมัน อยู่สูงๆหั้นนะแล้วเราปล่อยก๊อกเอาหั้นนะ
เออ เออ
ยามมื้อสวยเราก็เปิดบ่ทันได้ใช้ใดใดน้ำเปลืองไฟฟ้า
เออเปิดใส่อ่างไว้
เราก็เปิดใส่อ่างไว้ไฟฟ้าดับเราก็บ่เป็นหยัง
อืมเขาก็ปล่อยน้ำลงมาใส่เลยอืมเนี่ยต้นมะขามแปร
ก็มีน้ำอาบคือเก่า
เห็นปะ
มะขามแปบมะขามแปบบ่เห็นสิมีหมาก
เอามันยังเป็นดอกอยู่แหม
มีแต่ดอก
เออมันบ่ทันเป็นมาก มันเป็นดอกอยู่
ป๊า
เนี่ยได้มากมันน่ะมันยังบ่ทันใหญ่ดีเห็นบ่
ผักขมกระเดา
ใจเห็นบ่
เออขมกระเดาดอกหลายแท้หลายว่า ดอกบานเบิดละ
มันบานหมดแล้ว
ดอกน้อยๆนี่เนาะ
ผมก็เดา อืม
อยากได้นะ
อยากได้ดิ <chuckles>
อยากได้อยากได้อันนี้แหละอยากได้อิหยังอยากได้แต่อันนี้แหละว้า
สามหมื่นกว่า
สิบห้าล้าน
อืม
บ่สิบห้าล้านก็คุ้มค่าเดะเราว่า
คุ้มค่าบ่ได้เสียค่าไฟเลย
เออบ่ได้เสียค่าไฟแล้วก็บ่ได้ซื้อไดอีก
แล้วก็บ่ได้เสียค่าน้ำมันพร้อม
อืม
แบบแดดออกมาจั่งซี้นี่มันก็เริ่ม เรามาเปิดมันก็สิดูดน้ำปั่นขึ้นมาใช้คืออยู่นี่
ปั่นให้เราได้ตลอดเบิดมื้อเบิดวัน
เบิดมื้อจนกว่าแดดลง
อืม
แดดอ่อนพู้นล่ะ แดดแบบแดดบ่แรง
เราใช้ไว้ไปอันแบบเราไปเฮ็ดสวนอยู่ในในดงในป่าก็ได้เรื่องนะ
ได้ได้ได้หมด ได้เบิดทุกหม้องเลย ขอเพียงมีแผงโซลาร์เซลล์เออหรือว่าเราสิเก็บใส่หม้อไฟเมี้ยนเปิดไฟยามมื้อคืนจั่งซี้ก็ได้
บ่ยาก อืมแล้วเราเจาะได้ นั่นแหละ
มันทันสมัยตั่วเดี๋ยวนี้
ไป
ไป
อืมเอาไว้คลิปนี้เราก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสรุปคือคักคักแหละสรุปคือมักหลายอยากได้เมือบ้านเอาไปติดตั้งอยู่บ้านเราเนาะคือสิคัก
อืม
บ่ท่าได้เสียค่าไฟฟ้าอีกย้ายไปย้ายมาก็ได้ไป
ไปไป ก็คลิปนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน
ผักบ่เอาอะ
นี่ค่ะ เอาอีลาก็เอา
มื้อแลงเฮ็ดหยังกินมื้อแลงว่าสิ